ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Week ที่ที่เราพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งยนตรกรรมระดับ high-end สมรรถนะเหนือชั้นและการออกแบบที่ไร้กาลเวลา และวันนี้เรากำลังจะพาคุณเข้าสู่โลกที่เวลาเคลื่อนไหวช้าลง เสียงเงียบสงัดและโลกภายนอกดูเหมือนจะหายไปเรากำลังพูดถึง Rolls Royce Phantom ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือประสบการณ์มันคือสัญลักษณ์และอาจเป็นตัวแทนสูงสุดของงานฝีมือด้านยนตรกรรมในยุคปัจจุบัน เริ่มจากภายนอกก่อนเลยเพราะคุณไม่มีทางมองข้ามรถคันนี้ได้ Phantom ไม่ใช่รถที่พยายามดึงความสนใจด้วยเสียงหรือรูปร่างที่หวือหวา แต่มันสั่งให้คุณมองมันด้วยความสง่างามที่เงียบขรึมสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า Rolls Royce ปรับดีไซน์ภายนอกใหม่เล็กน้อยแต่ยังคงความคลาสสิกแบบที่แฟนพันธุ์แท้จะต้องหลงรัก เส้นสายของตัวรถยังคงความยาวเรียบและทรงพลังหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้า Phantom ที่กว้างขึ้นเล็กน้อยพร้อมวัสดุสเตนเลสขัดเงาที่สะท้อนแสงเหมือนกระจกเงาขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลเซอร์ที่คมชัด และมีไฟเรืองแสงอ่อนๆต้อนรับทุกครั้งที่คุณเข้าใกล้ สัญลักษณ์ Spirit of เอช อี ซี ที่อยู่ด้านหน้ารถสามารถพับลงได้อัตโนมัติเพื่อปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างของรถเน้นความยาวและเส้นสายที่เรียบง่าย ไร้สิ่งรบกวนตาล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง นิ้ว ออปชั่น ผ่านกระบวนการขัดเงาอย่างประณีต พร้อมฝาครอบล้อที่หมุนอัตโนมัติให้โลโก้อยู่ตรงตลอดเวลา อีกหนึ่ง detail สุดหรูคือเส้น coach line ที่วาดด้วยมือโดยศิลปินเพียงคนเดียวในโลก ใช้พู่กันจุ่มสีแล้วลากเส้นด้วยความนิ่งและแม่นยำ ส่วนท้ายรถก็ดูมั่นคงเคร่งขรึมด้วยไฟท้ายแนวตั้งที่แฝงกลิ่นอายคลาสสิก และกันชนโครเมียมเงางาม บางคนอาจคิดว่ารถที่ยาวกว่า ห้าจุดเจ็ด เมตร แบบนี้น่าจะขับยากหรือเทอะทะ แต่บอกเลยว่าไม่ใช่ Phantom ซ่อนความล้ำสมัยไว้ใต้ความหรูหราอย่างแนบเนียน ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลัง วี สิบสอง ขนาด หกจุดเจ็ดห้า ลิตร twin turbo ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้แรงกว่าเดิม แต่ยังคงความเรียบนุ่มนวลเครื่องยนต์นี้ให้กำลัง ห้าร้อยหกสิบสาม แรงม้าและแรงบิด เก้าร้อย นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ภายในประมาณ ห้า วินาที แต่เชื่อเถอะว่าคนที่ซื้อ Phantom ไม่ได้ซื้อเพราะจะเอาไปแข่งกับใคร แต่มันคือพลังที่ส่งออกมาอย่างนุ่มนวลและไร้รอยต่อ รู้สึกเหมือนคุณถูกผลักเบาๆไปข้างหน้าโดยไม่มีแรงกระชากแม้แต่น้อย ระบบช่วงล่างคืออีกหนึ่งไฮไลท์ Rolls Royce ใช้เทคโนโลยี Flag Bearer ซึ่งกล้องหน้ารถจะสแกนถนนล่วงหน้า และปรับช่วงล่างล่วงหน้าแบบเรียลไทม์ส่งผลให้การขับขี่ราบรื่นแบบเหนือจินตนาการ บวกกับฉนวนกันเสียงหนาแน่นกระจกสองชั้น และวัสดุซับเสียงระดับโลกภายในรถเงียบจนคุณแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ระบบบังคับเลี้ยวล้อหลังช่วยให้รถคันมหึมานี้พลิกตัวในที่แคบได้ง่ายดาย ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนทางด่วน Phantom ให้ความมั่นใจตลอดเวลา แต่จุดที่ทำให้ Phantom แตกต่างอย่างแท้จริงคือภายใน เปิดประตูแบบ coach door อันเป็นเอกลักษณ์และคุณจะได้พบกับห้องโดยสารที่เหนือกว่าทุกคันในโลก ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้จากวัวในเทือกเขาแอลป์ไร้รอยข่วนจากลวดหนามพื้นพรมขนแกะหนานุ่มที่เท้าคุณแทบจะจมหายไป หรือแผงไม้จริงที่ผ่านการขัดด้วยมือ ทุกอย่างภายในรถคือผลงานศิลปะชั้นเยี่ยม Phantom มาพร้อม แกลเลอรี่ บนแผงหน้าปัดเป็นกระจกยาวเต็มแนวที่สามารถสั่งทำลวดลายหรือใส่งานศิลป์ไว้ด้านหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นงานปักโลหะหรือของสะสมเฉพาะตัว จอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วซ่อนอยู่หลังแผงไม้และจะเผยออกมาเมื่อจำเป็นระบบ Infotainment ถูกควบคุมด้วยปุ่มหมุนไม่ใช่จอสัมผัสเพื่อลดสิ่งรบกวนสายตามี Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และ Wi-Fi Hotspot มาให้พร้อมสรรพรวมถึงระบบช่วยขับขี่อย่าง Adaptive Cruise Control Lane Assist กล้องรอบคันและระบบ Night Vision ที่มองเห็นในความมืด แต่มหัศจรรย์จริง ๆ อยู่ที่เบาะหลัง Phantom เสมือนห้องโดยสาร First Class บนเครื่องบินมีทั้งเบาะเล้าหรือเบาะเดี่ยวแบบ Executive พร้อมระบบอุ่นเย็นนวดปรับเอนนอนได้เต็มที่พร้อมที่พักเท้าเบาะหลังมีจอแยกโต๊ะทำงานแบบพับได้ และตู้แช่เครื่องดื่มพร้อมแก้วคริสตัลจาก Rolls Royce โดยเฉพาะ ไฟในห้องโดยสารสามารถปรับแต่งตามอารมณ์ได้ และไฮไลท์สูงสุดก็คือ Starlight Headliner หรือเพดานดาวที่ใช้ไฟใยแก้วนำแสงกว่า หนึ่งพันสามร้อย ดวงสร้างลวดลายท้องฟ้าตามวันและสถานที่ที่คุณเลือกได้ เป็นรายละเอียดที่ไม่ต้องการเหตุผล มีแค่คำว่า ใช่เลย ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตั้งแต่ไฟหน้าเลเซอร์ที่ส่องไกลถึง หกร้อย เมตร ระบบเบรกอัตโนมัติ กล้องอินฟราเรดและระบบขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติระดับ สอง ที่คุณอาจไม่เคยใช้เพราะมีคนขับให้แทน ราคาของ Rolls-Royce Phantom ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สิบหกจุดเก้า ล้านบาท ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ แต่เชื่อเถอะไม่มีใครซื้อรุ่นเริ่มต้นตัวเลือกพิเศษ และสั่งตัดเฉพาะตัวสามารถดันราคาไปถึง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ล้านบาท หรือเกิน สามสิบ ล้านบาทได้แบบไม่ยากเย็นทุกอย่างอยู่ที่จินตนาการของคุณ ตั้งแต่สีพิเศษงานฝังลายโลโก้ปักไปจนถึงไม้หายากจากทั่วโลก แล้วมันคุ้มไหม ถ้าคุณวัดความคุ้มค่าด้วยอัตราเร่งหรือราคาขายต่อ มันอาจไม่ใช่คำตอบแต่ถ้าคุณให้ค่ากับความสง่างาม ความเงียบสงบความประณีตและความพิเศษที่เหนือคำอธิบาย Phantom คือคำตอบสุดท้ายมันไม่ได้แค่เป็นรถหรู แต่มันคือบทกวีแห่งยนตรกรรม สุดท้ายนี้ Rolls-Royce Phantom ปี สองพันยี่สิบห้า คือทุกสิ่งที่คุณคาดหวังและมากกว่านั้นอีกดีไซน์เหนือกาลเวลาฝีมือประณีตเทคโนโลยีล้ำยุคและความสบายแบบที่ทำให้คุณลืมว่าคุณกำลังอยู่บนถนน ถ้ามีโอกาสได้นั่ง Phantom สักครั้งจงคว้ามันไว้และถ้ามีโอกาสเป็นเจ้าของ คุณรู้อยู่แล้วว่าคำตอบคืออะไร ขอบคุณที่ติดตาม Auto Week วันนี้ ถ้าคุณชอบรีวิวเชิงลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เรามีอีกหลายคันสุดพิเศษรอคุณอยู่ แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ขับให้เนียนใช้ชีวิตให้มีคลาสแล้วเจอกันครับ